แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากมีข่าวดีเกี่ยวกับเยียวยาประกันสังคมที่วันนี้โอนมาตรา สี่สิบ และมาตรา สามสิบสาม ให้ไปแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้เราจะมาทบทวนสิทธิ์กันนะคะ คลิปนี้เราจะมายื่นทบทวนสิทธิ์ แจ้งข่าวผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ยื่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะเยียวยาประกันสังคมแจ้งการทบทวนสิทธิเยียวยาประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยาสามารถยื่นทบทวนสิทธิได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ โดยล่าสุดเพจแจ้งข่าวประกันสังคม แจ้งการทบทวนสิทธิเยียวยาประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยาจากประกันสังคม ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิของตนเองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ย้ำ ย้ำนะคะ หากเข้าเกณฑ์เยียวยาได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอน ขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ การยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ สำนักงานประกันสังคม ชี้แจงการยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเฉพาะผู้ได้สถานะไม่ได้สิทธิ์นะคะ และท่านก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดาวน์โหลดแบบฟอร์มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมและใต้คลิปนี้นะคะ เงื่อนไขผู้ที่สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ มาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐใน ยี่สิบเก้า จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการ มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนที่มีฐานทะเบียนเป็นผู้ประกันตนใน ยี่สิบเก้า จังหวัดเยียวยาภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา สี่สิบ ผู้ประกันตน สิบสาม จังหวัดแรกที่สมัครภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และจ่ายเงินภายใน สิบ สิงหาคม สิบหก จังหวัดหลังที่สมัครและชำระเงินภายในวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ ย้ำไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยานะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายน โอนเงินมาตรา สามสิบสาม รอบสอง ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ยี่สิบแปด กันยายน โอนเงินมาตรา สี่สิบ รอบที่ หนึ่ง และ สอง พื้นที่ สาม จังหวัดนะคะ โอนมาตรา สี่สิบ รอบที่ หนึ่ง และ สอง ใน สิบ จังหวัดแรกกลุ่มตกหล่น สามสิบ กันยายน โอนเงินเก็บตกมาตรา สี่สิบ ผู้ที่โอนไม่สำเร็จ และท้ายสุด สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุดวันทบทวนสิทธิ์นะคะ อย่าลืมเช็คสิทธิ์และเช็คบัญชีพร้อมเพย์ของตนเองให้พร้อม โดยประกันสังคมจะโอนเงินให้ในรอบถัดไป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ย้ำอีกรอบหากตรงเกณฑ์เยียวยาได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิด่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ยื่นได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่